กราบสวัสดีครับคอลูกหนังทุกท่านและสาวกเรดเดวิลทุกคน วันนี้เรามาดูข่าวสารทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเรา และข่าวสารอื่นๆ ว่ามีข่าวสารอะไรเคลื่อนไหวกันบ้าง ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป เรามาดูข่าวสารของพี่โดของเรากันบ้างครับ จาลูก้า ดิมาซิโอ นักข่าวอิตาลีรายงานว่า โจเกนมันเดส เอเย่นต์ส่วนตัวของโรนัลโดได้เข้ามาพูดคุยกับนาโปลีและเอซีมิลานสองทีมยักษ์ใหญ่จากอิตาลี จอร์เกนมันเดส เอเย่นต์ส่วนตัวของพี่โดของเราทำทุกวิธีทางเพื่อให้โรนัลโดได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจึงติดต่อไปทางนาโปลีแต่ทางนาโปลีมีแนวรุกหลายคนอยู่แล้ว โจเกนมันเดสพยายามแนะนาโปลีให้ขายวิกเตอร์โอซีเอมดาวยิงทีมชาติไนจีเรียไปให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อเปิดทางให้โรนัลโด โอซีเอมเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมนาโปลีคาดว่านาโปลีจะตั้งค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรถือว่าเป็นเรื่องยากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเราจะให้ความสนใจ เนื่องจากตอนนี้ทางแมนยูกำลังพิจารณาคว้าตัวแอนโทนีปีกทีมชาติบราซิลอยู่แล้ว ดิมาซิโอนักข่าวคนดังของอิตาลีได้รายงานเพิ่มเติมว่าจอร์เกนมันเดสได้ติดต่อไปยังเอซีมิลานอีกทีมเพื่อให้พิจารณากัปตันทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ นอกจากนี้ยังมีรายงานจากสื่อแดนฝอยทองว่าโรนัลโดจ่อย้ายซบสปอร์ติ้งลิสบอนโดยมีการเจรจากันไปแล้วถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามโจนาธานสลาเกอร์สายข่าวของแมนยูได้ออกมาดับข่าวลือเรื่องโรนัลโดจะย้ายไปสปอร์ติ้งลิสบอนว่าไม่ใช่เรื่องจริงที่โรนัลโดจะย้ายไปสปอร์ติ้งลิสบอนในซัมเมอร์นี้ อนาคตของโรนัลโดในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดยังไม่มีอะไรที่แน่นอน โดยเมื่อสัปดาห์ก่อนเจ้าตัวได้โพสต์ไอจีบอกว่าข่าวลือเกี่ยวกับตัวเขาเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้น หลังจากจับสลากยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเสร็จพี่โดของพวกเราก็เคลื่อนไหวผ่านโลกโซเชียลทันที และลงรูปตัวเองพร้อมเขียนข้อความว่าตั้งใจทำงานและมีสมาธิ หวังว่าจะอยู่กับทีมของพวกเราต่อไปนะพี่โด คาซิเมโร่เปิดเผยว่าพอลสโคคือตำนานของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือยอดมิดฟิลด์ที่เขาชื่นชอบตั้งแต่เด็ก และเขายังกล่าวถึงพอลสโคว่า เขาเป็นนักเตะตัวเล็กก็จริงแต่เขาเสียบไม่ยั้ง เขาเป็นนักสู้ที่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเวลาลงสนาม เขาเก่งมาก ผมชอบเขา เขาเล่นหนักก็จริงแต่เขาเล่นแฟร์ การประกาศผลรางวัลยอดเยี่ยมยุโรปเมื่อคืน รีมาดริดแทบจะเหมาหมด คาริมเบนเซม่ากองหน้าทีมรีมาดริดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของยุโรปไปครอง หลังเอาชนะคู่ชิงรางวัลอย่างทีโบกูตัวนายทวารเพื่อนร่วมทีม และเควินเดอบรอยน์กองกลางทีมแมนซิตี้ ฤดูกาลที่แล้วเจ้าตัวพาต้นสังกัดคว้าแชมป์ลาลิก้าคว้าแชมป์สเปนิชซุปเปอร์คัพและคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยเป็นดาวซัลโวของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยยิงไปทั้งหมด สิบห้า ประตู ผลงานระดับทีมชาติเจ้าตัวพาทีมชาติฝรั่งเศสคว้าแชมป์เนชั่นลีกโดยนัดชิงเจ้าตัวยิงประตูใส่สเปนเฉือนเอาชนะสเปน สองหนึ่ง ส่วนกุนซือยอดเยี่ยมตกเป็นของคาร์โล อันเชลอตติของเรอัลมาดริดหลังพาลูกทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าคว้าแชมป์สเปนิชซูเปอร์คัพและคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หลังเอาชนะคู่เข้าชิงอย่างเป๊ป กูเรโอล่าของแมนซิตี้และโจเกนคล็อปของลิเวอร์พูลสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องโลกลูกหนังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ